วันที่เท่าไหร่วะ 18 มีนา
ไอ้นี่ติดเบรกอยู่ใช่ไหมนี่
น่าจะนะน่าจะมันไม่ไหล
มึงดู ใช่ไหม
มันไปตั้ง speed ใหม่เหรอ
มันต้องไปเซตที่คอมใช่ไหม
เออ มึงไปตั้ง speed อ่ะตั้งแดกเบรกอ่ะ ใช่ไหม
ไม่รู้
เพราะปกติโรงงานรู้สึกค่าโรงงานมันจะตั้งแดกเบรกมา 10% หรือว่าอะไรนี่แหละ แต่มันก็ดีนะมันช่วยเวลาเลี้ยวมันโอเคขึ้นนะ ถ้าเลี้ยวแบบไหลบางทีมาเร็วๆมันพลิกไงมันต้องเบรกช่วยนิดนึง
โอ้ยเบรกแรงที่หาย
เยอะเกินไง
เบรกแรง
มันก็เซตไอ้นั่นเลยตั้ง trim ถอยหลังไว้เลย end point ถอยหลังนั้น ตั้งให้น้อยๆนะ
ต้องยังไงวะ
ไม่นี่ speed ใหม่หรือว่าอะไร
เออ
อ๋อ
สปีดกูได้มือสองมา
เบรกแรงแล้วมึงตั้งแบบวันก่อนนั้นจำได้ไหม
จำไม่ได้
เดี๋ยว